สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ Lady สตอรี่ อีกแล้วนะคะทุก EP นะเราจะออกไปแต่ข้างนอก เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูในบ้านกัน ว่าในบ้านของเรามีอะไรบ้าง แล้วเราหยิบจับใช้อะไรได้บ้าง พร้อมแล้วไปกันเลยจ้า เปิดประตูเข้ามาสิ่งแรกที่เราจะเจอเลยก็คือเจ้าแมวแท็กเตอร์ของเรานั่นเองนะคะทุกคน ตัวจริงของเจ้าแท็กเตอร์ไม่ใช่แมวนะ แต่ว่าเป็นหนู เดี๋ยวเราจะแปะภาพน้องให้ดูนะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เจ้าแท็กเตอร์ของเราน่ารักไหม เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูห้องแรกกันเลยนะคะ ก็คือห้องขวามือ ห้องแรกขวามือจะเป็นห้องนอนของเราค่ะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะคอมนะคะ ที่เราเอาไว้ใช้นั่งทำการบ้านนะ นอกจากเราจะนั่งได้แล้วเรายังสามารถกดคอมได้ด้วยนะคะ เรายังสามารถใช้คีย์บอร์ดได้ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูเลย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนเจ๋งใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูตรงอื่นกันดีกว่าเนาะ ในส่วนของตู้หนังสือนี้จะเป็นแค่ตู้โชว์ธรรมดานะคะ เราหยิบจับใช้ไม่ได้ อันนี้จะเป็นเตียงนอนค่ะ เราสามารถนอนได้นะ ทดสอบนอนเสร็จแล้วเราไปดูโซนอื่นกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ แต่ว่าเปิดไม่ได้ แต่ว่าเรามาเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ได้นะทุกคน เราสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้จากตรงนี้เลย แต่ว่าเปลี่ยนทรงผมไม่ได้ เปลี่ยนได้แค่เสื้อผ้านะคะ ออกจากตรงนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าจอทีวี ที่เราสามารถนั่งเล่นได้ แต่ว่าไม่สามารถดูทีวีได้นะ เรายังหาที่เปิดไม่ได้เลย หรือว่ามันเปิดไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ออกจากห้องนอนของเราไปตรงข้างห้องนอนจะเป็นห้องอึนะคะ เราสามารถนั่งอึได้นะ นี่ เราออกจากห้องอึกันดีกว่าค่ะ เราไปดูห้องอาบน้ำกันต่อเลย ตรงข้างๆห้องอึจะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ แต่ว่าเรามาถอดชุดนี้ออกก่อน เปลี่ยนเป็นผ้าขนหนูแทน เสร็จเรียบร้อยเราก็เข้าไปอาบน้ำกันเลยค่ะ ในส่วนของที่อาบน้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะ เดินตรงไปเลยค่ะ นี่แล้วก็จะมีน้ำไหลออกมาจากฝักบัว แค่เห็นภาพก็สดชื่นแล้ว เห็นแล้วอยากอาบน้ำบ้างแล้วสิ พอเราเดินออกมาจากห้องอาบน้ำแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับมาเป็นชุดเดิมได้จากตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ออกไปดูข้างนอกกันต่อเลย เราจะไปดูห้องต่อไปที่อยู่ติดกับห้องนอนของเรานะคะ ในส่วนของห้องนี้นะคะ จะมีเงินวางอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็จะมียาเสน่ห์ที่วางไว้อยู่บนหัวเตียงนะ อยู่บนโต๊ะหัวเตียง เดี๋ยวเรามาเก็บเอาเงินก่อน เก็บเอาเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเก็บเอายากันเลยค่ะทุกคน วันนี้เราเก็บเอายาไปก่อน แต่ว่าเรายังไม่ได้เอาไปให้ใครกินนะ แล้วเดี๋ยว EP หน้าเราค่อยไปหาหนูทดลองมากินดู ว่ามันจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่า ดูห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูห้องโถงกัน เริ่มจากทางขวามือเลยค่ะทุกคน ทางขวามือจะเป็นโต๊ะกินข้าวที่เราสามารถนั่งได้นะ แต่ว่าตรงครัวตรงซิงค์นี่ใช้ไม่ได้น่าจะเอาไว้โชว์เฉยๆอะ ตู้เย็นก็เปิดไม่ได้นะ เราเคยลองแล้วอะมันเปิดไม่ได้ นี่เปิดไม่ได้เลย มาเราเดินมาตรงนี้กัน เรามาดูเตาผิงสิ เตาผิงใช้ได้นะทุกคน จุดไฟติดแล้ว แล้วโซนนี้ก็จะเป็นโซฟารับแขกนะ เดี๋ยวเราไปนั่งที่โซฟากันดูสิ ทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่าถ้าตู้เย็นมันเปิดใช้งานได้อะจะสมจริงมากๆเลยนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกบ้านดีกว่า ว่ารอบๆบ้านของเรามีอะไรบ้าง ไป แฮกเตอร์ไปด้วยกันไหมมา เดี๋ยวแม่อุ้มนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินออกไปที่หน้าบ้านก่อนนะคะ ว่าบ้านของเราสวยไหมไปเราไปดูกันเลย และนี่คือมุมมองที่เรามองตรงไปทางหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถจะมีน้องจักรยานน้อยแล้วก็รถมินิคูเปอร์น้อยน่ารักของเรา สีชมพูปิดปากเลย เดินเข้ามาข้างในบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นสวนดอกไม้นะคะฝั่งซ้ายมือ แล้วก็เห็นศาลาตรงนั้นไหม เราสามารถไปนั่งเล่นกับน้องแท็กเตอร์ได้นะ แต่เสียอยู่อย่างหนึ่งมันไม่มีเก้าอี้ไว้ให้เรานั่งเล่นนะ น่าจะมีโต๊ะหินอ่อน ไว้ให้เรานั่งเล่นสบายสบายชิลๆหน่อย มันเป็นศาลาธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลย แล้วก็มีกำแพงบ้าน นี่สวยนะทุกคน เอาไว้มาเซลฟี่ได้อยู่นะ แล้วก็สวนดอกไม้หลังบ้าน เอ้า เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าที่หลังบ้านของเรามีโต๊ะนั่งเล่นแบบนี้ด้วย เราไม่เคยเข้ามาดูเลยอะ ปกติก็จะอยู่แต่ในบ้านแล้วก็ข้างบ้าน ไม่ค่อยจะมาหลังบ้านเท่าไหร่ โอ๊ย ดีจังเลยอะ นั่งเล่นได้ด้วย เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาอาเธอร์มาเล่นที่นี่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อเลยเนาะ ไปกันเถอะแท็กเตอร์ มาเดี๋ยวแม่อุ้มอีก เราไปดูฝั่งหลังบ้านทางนี้กันทุกคน เราเองก็ไม่เคยมาดูเลยอะ เราไปดูพร้อมกันเลยนะ มีอะไรหรือเปล่า หรือว่ามีแค่ต้นไม้ประดับเฉยๆ ตรงข้างบ้านเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษนะ จะมีก็แต่ต้นไม้อยู่มุมหน้าบ้าน ทางนี้อะ ต้นไม้ก็ดูสวยดีนะ ยืนอยู่ตรงนี้จะเห็นร้านสะดวกซื้ออยู่ตรงนั้นนะ เราเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงเราสามารถไปซื้อขนมซื้ออะไรได้เยอะแยะเลยค่ะ เราไปดูหน้าบ้านฝั่งขวามือกัน หน้าบ้านฝั่งขวามือจะเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นนะ เหมือนจะใช่เดี๋ยวเราเดินไปดูแต่ที่สำคัญคือแบบวิวหน้าบ้านจะเป็นบ้านผู้ชายทุกคน เราสามารถแอบมาส่องผู้ชายได้ เห็นไหมเห็นขาผู้ชายยืนอยู่ไหม นั่นผู้ชายอยู่ตรงนั้นเนาะอันนั้นก็รถเขา ไปเรากลับเข้าไปในบ้านดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้อาบน้ำนอนพักผ่อนกัน ไม่รู้ว่ามีใครสนใจอยากไปทัวร์บ้านอาเธอร์ไหมเนาะถ้าอยากมีขอเสียงหน่อยนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ เดี๋ยว EP หน้าจะพาไปบ้านอาเธอร์ แต่ต้องมีคนคอมเมนต์ก่อนนะ เราถึงจะพาไป แต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปอาบน้ำนอนพักผ่อนก่อนนะ แฮกเตอร์รออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อน ฮ่ารู้สึกสดชื่นจังเลย ฮ่าผ่อนคลายจัง เอาไปเปลี่ยนชุดนอนดีกว่าง่วงแล้ว คืนนี้นอนหลับฝันดีนะทุกคน ขอบคุณสำหรับยอดติดตาม ยอดไลค์ยอดแชร์ ยอดคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย